สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หวยเด็ดโดนใจโดยอาจารย์น้อยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จากแอดมินช่องหวยเด็ดโดนใจนะฮะ คลิปนี้เป็นการหาเลขเด่นบนล่างนะครับสำหรับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับนำตัวเลข หก นะฮะ ตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับมาใส่ลงในโปรแกรมคำนวณความแม่นของตัวเลขสูตรนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชิญชมนะฮะวิธีการคำนวณตัวเลขได้เลยนะครับ โปรแกรมนะฮะจะทำการคำนวณตัวเลขออกมานะคุณผู้ชมครับ ผลจากการคำนวณด้วยโปรแกรมตัวนี้เลขเด่นนั่นก็คือ เจ็ด นะครับ ส่วนเลขรองนั่นก็คือ หนึ่ง นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆกับ channel หวยเด็ดโดนใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านถูกหวยรางวัลในงวดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ